ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันมีอารมณ์กับเพื่อน ฉันชอบคนนี้ ฉันก็อยากจะเล่นกับคนนี้ ถ้าฉันไม่ชอบ ฉันก็ไม่เข้าหาหรือบอกเอ่อส่ายหน้าหนี หันหน้าหนี หรือว่าไม่บอกความต้องการ หรือบอกว่าไม่เล่นด้วย ก็คือเดินหนีเลย ต่อไปนะคะ พัฒนาการทางด้านสังคมและอารมณ์นะคะ น้องเริ่มรู้จักที่จะพอใจและไม่พอใจเพื่อนได้นะคะเนาะฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันมีอารมณ์กับเพื่อน ฉันชอบคนนี้ ฉันก็อยากจะเล่นกับคนนี้ ถ้าฉันไม่ชอบ ฉันก็ไม่เข้าหาหรือบอกเอ่อส่ายหน้าหนี หันหน้าหนี หรือว่าไม่บอกความต้องการ หรือบอกว่าไม่เล่นด้วย ก็คือเดินหนีเลยนะคะเนาะ มักจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวเนาะน้อยลงได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเขาเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ยอมรับมากขึ้นนะคะ เข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นเนาะนะทีนี้ ตอนนี้ก็คือกิจกรรมที่น้องชอบส่วนมากนะคะ ในวัยนี้ก็คือชอบร้องชอบเต้น เป็นกิจกรรมอะไรที่สนุกสนานหรือว่ามีเสียงเพลงนะคะเนาะมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็สามารถกล่าวคำขอบคุณขอโทษได้นะคะ